สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ด้านหน้าขนส่งเอกมัยกรุงเทพ บริเวณแยกเอกมัย ก็จะพามาดูโครงการก่อสร้าง เอแพค ทาวเวอร์ พื้นที่สำนักงานให้เช่า คลับเฮ้าส์ แล้วก็ค้าปลีก สำหรับโครงการ เอแพค ทาวเวอร์ เจ้าของก็คือบริษัท เอแพค แลนด์ จำกัด ก็เป็นคอมเพล็กซ์รวมระหว่างพื้นที่สำนักงานให้เช่า คลับเฮ้าส์ โซนค้าปลีกขนาดใหญ่ ที่ความสูง 26 ชั้น บวกชั้นใต้ดินอีก 1 ชั้น ตั้งอยู่หัวมุมปากซอยสุขุมวิท 63 ติดรถไฟฟ้า BTS มีทางเชื่อมตรงจากอาคารถึงรถไฟฟ้า บีทีเอส สถานีเอกมัยโดยตรง ล่าสุดนะครับ ตอนนี้โครงสร้างก็สูงขึ้นมาก มีการติดตั้งกระจกโดยรอบอาคารโครงการก็มีสีเขียวเพื่อสิ่งแวดล้อม และเน้นสุขภาวะของผู้เช่าเป็นสำคัญ ใช้กระจกอาคารแบบ Triple layered glass เพื่อการประหยัดพลังงาน พร้อมติดตั้งระบบป้องกัน PM 2.5 ใช้เทคโนโลยีไร้การสัมผัส มีรูฟท็อปบนอาคาร สำหรับจัดงานอีเวนต์ งานประชุม และก็กิจกรรมต่างๆ มีพื้นที่สำนักงานให้เช่า ออกแบบโดยไม่มีเสากั้นกลางพื้นที่ความสูงเพดาน 3.20 เมตร มีพื้นที่ส่วนกลาง Co-working Space คลับเฮ้าส์ โซนค้าปลีก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก บริการต่างๆ ระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง กล้องวงจรปิด ล็อบบี้ ศูนย์ต้อนรับ บริการบริหารแล้วก็ปล่อยขาย เช่าอสังหา ร้านอาหารคาเฟ่ โซนจอดรถสำหรับแขก เอแพค ทาวเวอร์ ก็มีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2567 นี้ ตรงอาคารของ เอแพค ทาวเวอร์ นะครับ ก็จะเข้ามาเชื่อมกับ skywalk ของรถไฟฟ้า บีทีเอส สายสีเขียว ที่สถานีเอกมัย ส่วนสถานีก็ตั้งอยู่ตรงข้ามกับขนส่งเอกมัย แล้วก็จะเยื้องๆกับห้างเกตเวย์เอกมัย เป็นความคืบหน้าที่นำมาฝากกันนะครับ เอแพค ทาวเวอร์ อาคารสำนักงาน ตั้งอยู่บริเวณ หัวมุมสุขุมวิท 63 แยกเอกมัย ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VMP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ